แล้ว ยังไงต่อจ๊ะ
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ดังๆนะ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายเพียงแต่ตีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ปรบมือให้ตัวเองด้วย น่ารักมากๆตอนนี้ ไรอัลครับขออนุญาตเข้า
จ๋า
สู่ช่วงพิธีการสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับวันนี้จัดงานครั้งยิ่งใหญ่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่า มีแม่รินนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่จัดงานตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพวันนี้ครับเรียนเชิญแม่รินครับขึ้นสู่บนเวทีครับเพื่อจะมอบรางวัลให้กับน้องไรอัลนะครับเรียนเชิญแม่รินครับ
ปรบมือหน่อยครับ
ปรบมือกับแม่รินด้วย และขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่เดินทางมาจากไกลๆสุราษฎร์ธานีก็มานะครับขอบคุณมาก แล้วก็มีอีกหลายๆท่านครับที่พร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็เป็นลมใต้ปีกให้กับไรอัลกาจบัณฑิตคนนี้มาโดยตลอดและอย่างสม่ำเสมอปรบมือกับแม่รินครับผม
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะจ้าจ้า เดินข้างหน้านิดนึงข้างหน้านิดนึงทางนี้นิดนึงจะได้มีดวงไฟหน่อยจ้ะ นะครับ ช่างภาพนะครับร้อยกว่า
สำนัก
กล้องร้อยกว่านะครับกดกันมาตามชัตเตอร์นะเต็มที่เลยช่วงนี้ครับ เราจะค้างตรงนี้ไว้สักครึ่งชั่วโมง
เริ่มปวดโหนกนะ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ของคุณสิรินนะคะงานนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นปีที่ 3แล้วนะคะ
ข้างหน้าซ้อนเลยครับผม ประเมินดังสักครั้งครับ
ขอบคุณ
นี่คือหนึ่งกำลังใจนะครับแม้ว่าหลายๆท่านอาจจะมาวันนี้มาร่วมชมกันธรรมดาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนมาด้วยความรักนะครับให้กับไรอัลกาจบัณฑิตคนนี้ครับประเมินกับแม่รินสักครั้งหนึ่งครับผม สำหรับท่านที่สองนะครับเรียนเชิญ คุณกิติภูมิแสงเดือนนะครับท่านนายกองค์การบริหาร ส่วน ตำบลนะครับบางรักใหญ่นะครับ ท่านกิติภูมิแสงเดือนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ครับเรียนเชิญขึ้นบนเวทีครับผม ไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหนนะครับเรียนเชิญท่านด้วยครับผม ท่านอยู่
มาแล้วครับ
ท่านมาแล้วท่านมาแล้ว นะครับ เรียนเชิญประมือนะกับท่านกิติภูมิแสงเดือนครับ
สวัสดีครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่นะครับและตอนนี้ก็จะให้นะครับท่านได้ อวยพรอะไรเกี่ยวกับช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับสักนิดหนึ่ง
FC เยอะด้วยนะคะ
ครับก็ กราบนมัสการนะครับท่านพระครูกิจจานุกูลนะครับท่านเจ้าวาดวัดบางรักใหญ่นะครับ
กลับนมัสการ
แขกผู้มีเกียรตินะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งแดนใกล้และแดนไกลนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับคือ แม่แม่ของน้องไรอันนะครับ ผมก็อยากมีแม่แม่แบบเป็นอย่างเนี้ยขอเป็นแม่แม่นายกสักคนได้ไหม
เดี๋ยวขายต่อให้ครับ
ขายแม่ต่อด้วยโอ้
ครับ ก็
ขายแม่ด้วย
ยินดีนะครับยินดีนะครับ ยินดีสำหรับน้องไรอันนะครับ ที่วันนี้ได้มาทำการแสดงนะครับ
แม่เริ่มโวยวายแล้ว
ที่
แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
วัดบางรักใหญ่นะครับตำบลบางรักใหญ่อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่3นะครับ
ครั้งที่สาม
และครั้งที่4นะครับ เราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 29 มีนานะครับ ที่วัดบางรักใหญ่แห่งนี้ครับ ก็นะครับบางรักใหญ่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับไฮไลท์ซึ่งนะครับ พี่ลินนะครับ เป็นคนนำพามาตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ลินตรงนี้นะครับ ที่ทำให้บางรักใหญ่นะครับ มีความสนุกสนานมีเฮฮานะครับ วันนี้นะครับความสนุกได้ก็คือเกิดจากน้องไรอันและน้องไรอันนะครับ
แม่ลินน่ารักที่สุด
เป็นเด็กที่ หน้าตายังไง
รอน่ารัก
เนี่ย ผมเนี่ยอายเลยเนี่ยโอ้โห นะครับน้องไรอันเป็นเด็กที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับ เสียงเพลงและความมุ่งมั่นมานะของน้องนะครับ น้องเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ เป็นลูกกตัญญูนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เสมอต้นเสมอปลายขอให้น้องไรอันนะครับ จงรักษา มิตรภาพและรักษาความดีของน้องไว้ตลอดจนชั่วชีวิตของน้องไรอันทำให้น้องไรอันนะครับ มีความจดจำให้ทุกคนจดจำว่าน้องไรอันมีวันนี้และมีวันต่อๆไปให้กับน้องไรอันนะครับปรบมือเลยครับ
ขอบคุณครับ
ตบมากตบมือกล้องสั่น
อีกหนึ่งอย่างนะครับก็ โอ้โหเสียงน่ารักจริงๆแล้วเนาะอยากมีแม่ยกอย่างนี้มากเลย <laughs> ครับอีกซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะครับ
ควักอีกแล้วลินควักอีกแล้ว
เป็น
มาชาก็โอนให้ไรอันเขาก็โอนให้ไรอัน 10,000นะเพลงใหม่ออกซิงเกิลใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ของ ปี 67 ส่งไปปี 68 นะครับก็
เขาถ้ามีเพลงใหม่ออกนะพี่ลินเขาจะโอนทุกครั้งเพลงละหมื่นเพลงละหมื่น
ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขออ้างอิงนะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดบางรักใหญ่โดยมีนะครับ หลวงพ่อหินนะครับหลวงปู่สายประภาโสนะครับอดีตเจ้าวัดบางรักใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถือ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือ เทพเทวดาทุกรูปทุกนามนะครับ ได้ จงดลบันดาลนะครับ ให้พวกเรานะครับ แล้วก็น้องไรอันแล้วก็ทีมงานนะครับ สอนเพชรนะครับ จง ประสบสุขนะครับ สำเร็จสมหวังนะครับ ทุกประการด้วยความคิดและความอ่านนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ คนที่รวย
ยกมือเลยยกมือสาธุ
แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับ คนที่ รวยก็คือรวยนะครับไม่มีใครจนนะครับ
ยกมือไว้แม่ยกมือไว้แม่
ใครที่มาวันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงนะครั
จะได้สาธุพร้อมกัน รวยรวย
บสุขสันต์นะครับ วันปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่68นะครับ ครับ
สาธุ รวยรวยทุกคนนะคะ
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งกับท่านกิติภูมิสังเวียนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่นะครับอีกหนึ่งท่านที่ขึ้นมากล่าวอวยพรตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ จากตรงนี้เราจะมีการ อ๋อไม่ อ๋อท่าน ติดภารกิจนะครับไม่สามารถจะมาได้เอาตรงนี้เป็นว่าเราขอจัดตรงนี้นะครับแล้วก็จะถ่ายรูปกันก่อนใช่ไหมครับแม่ครับถ่ายรูปครับ
ครับผม นายกไม่ธรรมดานะ
ท่านคงจะมีความรักมีความเมตตาให้กับไรอัลกาจบัณฑิต ถือว่ามาก พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ให้ท่านกล่าวเพียงเล็กน้อยท่านกล่าวซะเยอะเชียวครับ ขอบคุณมาก ปรบมือให้กับแม่ดินแล้วก็
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
นะครับ ท่านกิติภูมิด้วยครับ ขอบคุณมาก